วันนี้วันพระด้วยผลบุญที่ทุกท่านได้ทําไว้ดีแล้วนี้ขอให้หมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ให้เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ทำจุนพระพุทธศาสนาเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะภายในของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทินอภิวาธานาสีลีสนิจังวุทธาปัจจายิโนจัตตาโรธรรมาวัดทันติ อายุวันโนสุข,ขังพระลัง